โอเค นักเรียนที่รัก วันนี้นะคะ คุณนกก็จะมาทำความเข้าใจวันนี้เป็นบทเรียนที่เราจะเรียน Facial and Skincare นะคะ ทีเนี้ย Facial and Skincare เนี่ย จริง ๆ แล้วการเข้าห้องเรียนเนี่ยครูนกอยากจะให้จริงจังกับการ practice คือการภาคปฏิบัติให้จริงจังจำท่ามันได้น้ำหนักมือต้องได้ อ๋อ ตรงนี้มันสบายขั้นตอนแต่ละต่างมันจะมี สิบ ขั้นตอนด้วยกัน ทีเนี้ยแล้วก็เรื่องของพวก anatomy ต่างๆ ครูนกจะไปลงให้ในกลุ่มทีหลัง ครูนกจะให้คอนเซปต์เรื่องของการทำ Facial Skincare Facial Skincare เนี่ยหลายคนเนี่ยผู้หญิงแต่ละแต่ละคนเนี่ยขนาดพี่น้องกันยังผิวออกมาไม่เหมือนกันนะคะแต่ทีเนี้ยถึงไม่เหมือนเขาก็จะมีส่วนส่วนใกล้เคียงกันเพราะว่าเรื่องของ ดี เอ็น เอ เรื่องของโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมนี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ดังนั้นเวลาเราเห็นผิวของลูกค้าเราเนี่ยอันดับแรก สิ่งที่เราควรจะใส่ใจแล้วก็เหมือนประมาณนะวิเคราะห์เป็นจุดแรกคือหนึ่งพันธุกรรม
พันธุกรรม
อ่าสอง
อารมณ์
อารมณ์อ่ะสาม
สามอาหาร
อาหาร
ค่ะสี่
อากาศ
อากาศ
ค่ะห้า
อายุ
อายุ
ตัวแปรทั้งห้าตัวนี้แหละค่ะ จะเป็นตัวแปรที่สำคัญที่จะเป็นเป็นข้อสังเกตจุดแรก ๆ ที่ให้พวกเราได้สังเกต อันดับแรกเราสังเกตว่าเราพันธุกรรมเธอ ดี เอ็น เอ โครงสร้างพ่อแม่อะไรเราคงไม่ต้องไปถามวุ่นวายขนาดนั้น ให้เราถามประมาณคร่าวๆ นักเรียนจึงมีแบบฟอร์มอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทราบข้อมูลว่าลูกค้าของเรานี่อายุเท่าไหร่ อายุมีส่วนสำคัญอย่างมาก เพราะว่าการจัดสกินแคร์พวกเราจะมีพวก Product ต่างๆ นี้ใช่ไหมคะ จัดสกินแคร์แต่ละประเภท คนที่อายุเยอะ อายุเยอะส่วนมากจะเป็นที่ลักษณะผิวแห้งกร้าน แล้วก็เปลือกผิวที่บางกว่าปกติ คนอายุมากยิ่งมากเท่าไหร่ หกสิบเจ็ดสิบ ไปแล้ว ถ้ามีลูกค้าประเภทนั้นอ่ะ เราจะเห็นผิวเขาบางมากๆ ช้ำง่ายกว่าปกติ ถ้าดังนั้นไอ้เวลาเราจะใช้เครื่องดูดสิวอะไรเงี้ยต้องระวังมือให้สุดเพราะไม่งั้นเขียวเป็นจ้ำเข็มเราจำเป็นจะต้องเลือกผู้ใช้หนึ่ง ลูกค้าของเราเนี่ย ถ้าผิวหนังเนี่ยแดงๆ เส้นเลือดฝอยขึ้นเต็มเลยบางแบบเหมือนช้ำง่ายมาก อายุสักหกสิบอัพโดยเฉพาะฝรั่ง เราต้องระวังมือให้มากที่สุด เราจะหลีกเลี่ยงการใช้เข็มอย่างพี่น้ำผึ้งอย่างของตัวเองเนี่ย จะต้องหลีกเลี่ยงในการที่จะแบบเหมือนประมาณว่าดูดสิว หรือว่ากดสิว และในพวกอายุที่เยอะแล้วเนี่ย ส่วนมากก็ไม่ค่อยเป็นสิว นอกจากจะมีติดค้างมาตั้งแต่วัยยังหนุ่มยังสาว แล้วทีนี้สิวมันเป็นสิวที่แบบตันอุดอยู่เงี้ย ต้องระวัง ถ้าสมมติมีร้อยเม็ดสมมตินะ ผิวไม่ได้ค่อยได้รับการดูแล แต่ทีเนี้ยเราอยากช่วยเขาเพราะว่า แต่บางทีด้วยความหวังดีของเราต้องระวังด้วย เราต้องรู้จักวิธีการคุยกับลูกค้า ลูกค้าเนี่ยผิวอายุเยอะแล้วเนี่ย แล้วเขาก็รู้ว่าอายุเยอะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปตอกย้ำเขา เราแค่บอกว่า ด้วยเปลือกผิวของคุณเป็นผิวที่บอบบางมาก เป็นผิวที่แบบว่าเหมือนเป็นผิวแย่แล้วอะแต่เราจะไม่ใช้คำว่าแย่แล้วแบบผิวกู oh you are so old, you have a lot of wrinkle, your skin so thin, it's gonna get bruised quite easily, I'm not gonna squeeze your skin อันนี้ไม่ได้นะ ห้ามพูดอย่างนี้ เราต้องหลีกเลี่ยงเราจึงใช้คำว่า your skin is so sensitive and delicate as a baby เห็นไหม รู้สึกว่าหน้าหน้า
Delicate.
delicate คือเป็นเป็นอะไรที่มันบอบบางทหน้าทนุถนอม delicate เป็นอะไรที่แบบอืมเออประมาณเนี้ย
Delicate. Sensitive Delicate.
delicate เป็นอะไรที่น่าบอบบางน่าทนุถนอม แต่ sensitive นี่จะเป็นอะไรที่แพ้ง่าย ทีเนี้ยถ้าคุณแก่คุณยายมาอย่างเงี้ย ผิวของเธอนี่ delicate มากเลย delicate เหมือนผิว baby อ่ะ
ค่ะ
ฉันจะไม่ squeeze you นะ แต่ว่าถ้าหาก you มีสิวอุดตันดำๆอย่างเงี้ย ฉันเอาออกให้ you ได้ แต่ถ้าเราฉันจะเอา squeeze squeeze squeezing ก็คือการบีบการกดการดันออกมาเนี่ย
ค่ะ บีบ กด
ถ้าฉัน squeeze พร้อมกันทีเดียวเอาสีเอาผิวอุดตันทั้งหมดนี่ออกเนี่ย จะเป็นอะไรที่ มันจะทำให้เธอแดง แล้วก็เหมือนแบบจะทำให้แบบแดงอยู่หลายวัน ดังนั้น วันเนี้ยเราจะออกสักห้าเม็ดสิบเม็ด อาทิตย์หน้าเธอมาใหม่นะ ฉันจะเน้นเรื่องการนวดผ่อนคลายให้อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ นี่มันเป็นเข้าโหมดอะไร โหมดของอะไร Sale and Service ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะให้เขากลับมา เราบอกความจริง เราไม่ได้เลี้ยงไข้แม้แต่อย่างใดเลย เราให้เหตุผลตามความเป็นจริง ว่าคุณอายุเยอะแล้ว แต่เราจะหลีกเลี่ยงคำว่าอายุเยอะแล้ว เราจะใช้คำอื่นแทนที่มันดูดูดูน่ารักอะดูแบบเราต้องมีศิลปะในการพูดอย่างแรง
ค่ะ
การเป็น beauty therapy ที่ดีได้ therapist พวกเราเนี่ย therapist อืมที่ดีได้เนี่ย เราจะต้องมีทั้งศิลปะในการใช้ภาษา และศิลปะในการทำมือของเราคือ skill set ศิลปะการใช้ภาษามันเป็นเรื่องของ mindset ดังนั้นน้องจะต้องใช้ควบคู่กันตลอดเวลา น้องจะทิ้งเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปไม่ได้เลย นี่แหละทำไมลูกค้าจึงติด ช่างบางคนงอมแงมให้มายังไงก็มาภักดีเป็นจงรักภักดีมาก มี book เราทำเป็นไอเนี้ยแผ่นนี้ book ก็คือ next service เธอจะมาเมื่อไหร่ บอกเลยสี่อาทิตย์เจอกันลงนัดไว้ได้เลย เราต้องมี card เดี๋ยววันนี้จะให้เขียน card นัดลูกค้าวันนี้เธอมา ทีนี้พอวันนี้ใกล้เราเป็นเป็นช่างที่ดี เรามาไล่ดู list ของเรา เราไม่ใช่ว่า เออเจอเดินเลื่อนลอยมาทำงานหมดวันกลับบ้านเฉยๆ อันนี้เป็นช่างที่ไม่มีคุณภาพ ช่างที่มีคุณภาพคุณต้องใส่ใจในวิชาชีพของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะขายอะไร ขาย quality quality ของคุณประกอบไปด้วยอะไร ไม่ใช่แค่ทำได้อย่างเดียวนะ การที่ดูแลลูกค้า การส่งต่อข้อมูลดีๆให้กับลูกค้า ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับลูกค้า เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญ ทุกคนต้องคำนึงถึง ไม่ว่าคุณจะเป็นเชี่ยวชาญด้านไหนก็แล้วแต่ คุณคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องของความงาม ดังนั้นคุณจะต้องใส่ใจลงรายละเอียดอย่างจริงจัง อย่าปล่อยให้ gap แต่ละ gap มันหลุดล่วงหายตามบรรยากาศไปก็คือแบบเหมือนประมาณว่า นัดก็มาทำทำแล้วก็จบไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเราเป็นคนที่มี mindset ประเภทนี้ คุณก็จะเงินเดือนชั่วโมงเงินค่าแรงคุณชั่วโมงละเก้าบาทสิบบาทอยู่งั้นน่ะ คุณจะไม่มีอะไรแตกต่างจากช่างอื่นๆเลยดังนั้นมันไม่ใช่นักเรียนของ TaiTam-D ที่เราควรจะเป็น ให้จำไว้ว่าเรามาเรียนเนี่ยเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ทีนี้ การเก็บข้อมูลลูกค้าหรือการอธิบายให้ลูกค้าฟังได้เรื่องของอายุเพราะว่าทำไมพี่เอาเรื่องของอายุขึ้นต้นเหตุผลคือ ส่วนมากคนมีปัญหาแล้วค่อยมาให้เราแก้ปัญหาดังนั้นคนที่มีปัญหาเนี่ยเด็กๆมันวัยรุ่นอยู่มันก็ไม่ได้สนใจว่าผิวมันจะเป็นยังไงมันผิวดีอยู่แล้วพออายุเริ่มเข้าเลขสี่หรือเลยเลขสี่ไปมาเริ่มตื่นเต้นดังนั้นพี่เอาเรื่องอายุมาพูดก่อน อายุเป็นส่วนสำคัญมากๆที่จะเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นตัวกระตุ้นให้ลูกค้าเข้ามาร้านเสริมสวยหาเราดังนั้นจำให้แม่นกลุ่มผู้ที่จะเข้ามาหาเราในร้านเสริมสวยส่วนมากแล้วเขามีปัญหาเราคือนักบำบัดเราคือผู้แก้ปัญหาเราต้องแก้อย่างถูกวิธี เนาะเราก็ต้องให้เหตุผลตามความจริงว่าคุณต้องกลับมาเมื่อไหร่
อันนี้ด้วย
ทำไมเราจะต้องให้เขากลับมาหลังจากนี้ สามถึงสี่ สัปดาห์เหตุผลคือ เปลือกผิวของมนุษย์อนาโตมีโครงสร้างกายวิภาคศาสตร์เนี่ยไม่ว่าคุณจะเกิดรอยบาดแผลอะไรก็แล้วแต่การซ่อมแซมผิวเนี่ยจะมีเกิดขึ้นหลังจากเป็นปกติเหมือนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังจาก ยี่สิบเอ็ด วันไปแล้วผิวคุณก็จะกลับมาเป็นปกติอาจจะทิ้งรอยด่างนิดหน่อยแต่ผิวนี่ก็คือ healing ไปมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อย ดังนั้นการทำซ้ำจึงทำได้ ก็คือวงจรของเขาจริงๆแล้วถ้าเกิดคนในวัยหนุ่มสาวเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า วัน แต่อายุยิ่งมากเท่าไหร่การซ่อมแซมผิวก็จะเริ่มลดลงลดลงตามอายุ เด็กๆเนี่ยเวลาผิวหนังผิวของคนเราเนี่ย epidermis มันจะมีในหนังสือเดี๋ยวจะบอกว่าให้อ่านหน้าไหน epidermis ก็คือหนังกำพร้าพร้อมที่จะหลุดลอกออกเมื่อหมดอายุเองตามธรรมชาติ ช่วงจังหวะวงจรของมัน ยี่สิบ กว่าวันไปแล้วจะหลุดออกเองตามธรรมชาติเวลาเราล้างนุ่งล้างหน้ามันก็หลุดออกไป แต่ทีเนี้ยพออายุเยอะขึ้นรูขุมขนเริ่มกว้าง ผิวหนังไม่สามารถหลุดลอกได้เอง จึงต้องมีการ เรื่องของเวชภัณฑ์สำอางเข้ามาเกี่ยวข้องมีสครับมีการใช้เครื่องสครับเองที่บ้านก็ได้ถ้ามาหาเรามีการใช้เครื่องเช่นเครื่องอบไอน้ำเราจะได้เห็นแล้วก็จะมีเครื่องดูดสิวแต่ในเลเวลสองเนี่ยไม่มีเครื่องดูดสิวให้ใช้แต่ดาวเรืองมาเรียนเพื่อที่จะเป็น professional พี่จึงจะสอนวิธีใช้เครื่องดูดสิวให้ดาวเรืองได้ใช้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าที่เรียนในวันนี้เรียนกับครูเนี่ย วี ที ซี ที เข้ามาแบบเนี้ย ครูจะให้มากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวเองคือผู้ที่จะไปประกอบวิชาชีพในวิชาชีพนี้อย่ามาให้ใครตีช่องตีซองให้ตัวเองเป็นแค่ mindset ที่มันอยู่ในกรอบเราจะมากกว่าสิ่งนั้นดังนั้น process อันไหนที่พลิกแพลงได้ให้จำให้แม่น ถ้าหากอันไหนครูว่าอันนี้เขาไม่ต้องการดูก็เวลาวันสอบเราถึงต้องมาติวกันอีกทีก่อนจะเจอเจ้าหน้าที่อันไหนที่ตั้งต้องตัดออกไปแต่วันนี้ให้เรารู้ว่าเวลาใช้งานจริงมันเป็นยังไงเนาะทีนี้ เครื่องมือที่ต้องใช้มีเครื่องอบไอน้ำมีเครื่องดูดสิว แล้วครีมแต่ละครีมเนี่ยขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเราต้องจำให้ได้ว่าอันไหนมันมาก่อนมาหลัง ทีนี้มันก็ไม่มีกฎตายตัวอีกเหมือนกัน บางอันในผิวบางผิวตัดทิ้งไปได้เลย บางอันในผิวบางผิวอีอันเนี้ยขั้นตอนเนี้ยต้องใช้นานกว่าปกติ นี่แหละเหตุผลที่เราต้องมาเรียนรู้ว่า แล้วอีตรงนั้นน่ะเราจะใช้อะไรเป็นข้อสังเกตอ่าข้อสังเกตแรกเรื่องอายุ ที่บอกว่าอายุมากๆเนี่ยผิวบางๆ เส้นเลือดฝอยขึ้นเต็มหน้าเลย เมื่อเราจะไปอบไอน้ำนานๆเนี่ยเป็นการอะไร เป็นการไปกระตุ้นให้เส้นเลือดฝอยเขายิ่งฟูขึ้นมา อันนี้เป็นอันตราย ดังนั้นคนที่อายุเยอะบางครั้งไม่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องอบไอน้ำเลย เราใช้ผ้าอุ่นๆเช็ดหน้า แล้วก็แต่เราไปเน้นเรื่องการนวดหน้า นวดหน้านานๆเข้า พอผิวอ่ะมันแห้งๆอยู่มันอุดอยู่ในรูขุมขนเนี่ย มันได้รับการสัมผัสการนวดการคลึงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ปกติเราใช้นวดหน้าอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ถ้าเกิดคนลักษณะผิวเยอะๆอย่างนั้นอ่ะ นวดให้มากกว่านั้น เพราะว่าเราลดขั้นตอนจากการอบไอ้น้ำลงมาที่การนวดหน้า อบไอ้น้ำบางทีไม่ต้องใช้เลย ถ้าอบไอ้น้ำสิบนาทีขาดหายไป เราก็เอาเวลามาเพิ่มในช่วงที่นวดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเบสิกของการทำหน้าแล้วอ่ะ มาตรฐานของเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง อันเนี้ยเราก็ต้องรู้จัก divide เวลา divide คือการหาร หารเฉลี่ยเวลาออกมา อย่าให้ลูกค้าเสียทิ้งฟรี เอ้ยคนนี้แม่งทำตัดเวลาทิ้งไป แต่เขามาจ่ายเงินราคาเดิม สมมุติว่าที่ร้านครูนกเนี่ยสำหรับการเบสิกทำหน้าเนี่ยห้าสิบเก้าปอนด์ต่อหนึ่งชั่วโมง ถ้าบอกว่าลูกค้าคนเนี้ย เพราะว่านักเรียนช่างของครูนกคือจบมาจากที่อื่นนะ คือเป็น mindset ที่มีปัญหานิดๆ ก็คือเขาบอกว่าเขาทำไมมาเร็วจังสามสิบนาที ก็บอกว่าลูกค้าคนนี้ผิวแห้งมากฉันไม่อบไอ้น้ำแล้วปล่อยลูกค้าขึ้นมาสามสิบนาที แล้วเธอจะให้ฉันเก็บตังค์เท่าไหร่ เขาก็บอกว่าเธอก็ลดให้เขาไปสิ ซึ่งอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง แสดงว่าเขาไม่ได้เรียน Sale and Service มาก่อน Sale and Service เนี่ย การที่ลูกค้ามาอยู่ในมือแล้วเนี่ยเขาเต็มใจมาจ่ายห้าสิบเก้าแล้วเนี่ยทำไมคุณต้องมาทำแค่สามสิบนาที แล้วปล่อยให้เขามาขอต่อรองราคาลดลง อันนี้ไม่ถูกต้องจำไว้นะคะว่า
จ้ะ
เออจำให้แม่นๆเลยว่า ลูกค้าเข้ามาหาเราเนี่ยเขายินดีจ่ายเขาพร้อมจ่าย แต่ทำยังไงจะให้เขาคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่าย เงินเขาจะต้องคือสิ่งที่เขาที่จะได้รับด้วย มันต้องแมทชิ่งคุ้มค่ากัน โอเคนะ อันตัวที่สองเนี่ยคือเป็นเรื่องของอากาศ ทีนี้ดูนะ เนี่ยไหววัดเวลาเนี้ย
หนาว
autumn ผลิตภัณฑ์ของพี่น้ำผึ้งเนี่ยของ แอมเวย์มันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะ ใช้ผลัดเปลี่ยน เวลาอากาศมันเปลี่ยน มันจะมีเซตหนึ่งสิบหกหรือเท่าไหร่กล่องตัวนะหกหรือเจ็ดสักอย่าง
อัน
มาผัดผิวตามอากาศเห็นนะ
อ๋อใช่ใช่
วัยมันเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แต่ว่าใช้ในช่วงฤดูผัดในในฤดูผลัดเปลี่ยน ก็คือช่วง autumn เนี่ย จาก autumn เนี่ยเอาง่ายๆเลยผิวเราได้รับวิตามินดี อากาศมันจะคนละอากาศกัน แล้วผิวเราก็เหมือนประมาณว่าพอได้ขับเหงื่อปุ๊บเจอวิตามินดีมันก็จะขับเซลล์ผิวง่ายสังเกตคนที่เนี่ยเวลาเขาสปริงฤดูสปริงเนี่ยผิวสวยกันทุกคนฝรั่งนะแก้มแดงทุกคน แต่เวลาเข้าสู่หน้าหนาว แต่ละคนใต้ตาแพนด้าดำปื๋อมาเลย อันนี้นี่มันมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแรงเรื่องของอากาศ อากาศมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลัดเซลล์ผิว นี่ไงก็อายุแล้วนะ มาเรื่องของอากาศ อากาศตรงนี้วิตามินดีในอากาศในแดดไม่มี ให้เราที่นี่มันไม่มีแดด
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าผิวหนังที่ควรจะสัตว์ผลัดเองผลัดเปลี่ยนเองได้ ผลัดเปลี่ยนเองไม่ได้ ดังนั้นเวลาน้องจะขายคอร์สเนี่ย ช่วงนี้น้องจะได้มีคำอธิบาย Autumn or winter make human skin drier than normal มันแห้งมากกว่าปกติ
จ้ะ
ดังนั้นถ้าถ้าครั้งต่อไป ถ้าคุณอยากจะ book การทำหน้า คุณสามารถ book ได้ภายในสามอาทิตย์ ทุกๆสามสัปดาห์ไม่เป็นไร อย่างเงี้ย เพราะว่ามันเวลาคุณมาหาเราทุกครั้งเนี่ย เราจะนวดเพื่อช่วยในการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว ก็อย่างที่บอกไม่มีแสงแดด ร่างกายไม่ไม่ไม่รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ทีเนี้ยมันเหมือนเลือดไหลเวียนไม่สะดวก หน้าถึงแบบเหมือนหย่อนคล้อยเหมือนอิดโรยไร้ชีวิตชีวาขอบตาเป็นหมีแพนด้าจึงไม่แปลก ถ้านัดลูกค้ากลับมาทุกสามสัปดาห์มานวดหน้ากับเราเนี่ย มันจะช่วยในการหนึ่งอ่าอ่าอ่า skin skin cell rejuvenate หรือว่า remove dead skin cell เนี่ยทุกๆสามสัปดาห์ three to four weeks. You can come often, like three to four weeks, because in winter time like this, our skin gets so tired, no energy. We have no vitamin D in this time, this season. We don't see the sun. That's why you don't not surprised why we don't have fresh skin, because without vitamin D. The best thing to help you coming here, I help to massage your face, good for blood circulation. มันดีสำหรับระบบการหมุนเวียนของเลือด and can be very good help for dead skin cell removal to keep your healthy skin, because if your dead skin cell is never been removed and not good blood circulation or lymph circulation lymph คือต่อมน้ำเหลืองคือน้ำเหลือง blood ก็คือเลือดนั่นแหละ ถ้ามันไม่ได้รับการหมุนเวียนที่ดี มัน is will keep the memory of dryness skin and the wrinkle start from that แหละ ก็เรื่องของอารมณ์อาหารอากาศทีนี้ก็อากาศเนาะนั่นแหละเล่าให้ฟังว่า อากาศนี่แหละมีส่วนสำคัญตรงนี้ ทีนี้มาถึงเรื่องอะไรอาอะไรนะ อาหาร อาหารประเภทที่ทำให้รู้สึกผิวสดชื่นบางครั้งนี่ลูกค้านี่มีเลยนะ ปากที่ลอกเต็มเลย มาหาเราที่ปากลอกหน้าลอกยังอายุน้อยอยู่นะ ง่ายๆเลย คือบอกได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าคนนี้ดื่มน้ำไม่พอ
อืม
นั่นไง มันเป็นเรื่องของอาหารน้ำก็คืออาหารถูกไหม
ใช่
ทีนี้ถ้าลูกค้าง่ายๆเลย มันจะเป็นคำเล็กๆ ที่มันจะสร้างเสน่ห์ให้ช่างอย่างเราได้ไงลูกค้ามาเห็นมาหา มาเห็นปุ๊บเนี่ย เราจะให้เขากรอกฟอร์มถูกปะให้กรอกฟอร์มปุ๊บล้อเล่นกับลูกค้าได้นิดนึงเธออยากจะดื่มน้ำใช่ไหมฉันรู้นะว่าเธออยากจะดื่มน้ำแก้วนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก no ฉันเพิ่งดื่มมา จริง ๆ แล้วการดื่มน้ำเยอะๆ มันจะเป็นผลดีกับ you มาก มองมองหน้ากู บางคนไม่รู้เลยนะ ไม่เคย observe อะไม่เคยไม่เคยสังเกตตัวเองเลยนะว่า วันหนึ่งดื่มน้ำกี่แก้ว หลายคนมากมีพฤติกรรมเดิมๆ ซ้ำๆ โดยที่ไม่รู้ว่าเราลืมดื่มน้ำดื่มน้ำวันละเยอะแค่ไหน
หกเจ็ดแก้ว
เนี่ยต้องมาถามประสบการณ์คนนี้ที่ดื่มน้ำน้อยในอดีตมันเป็นยังไง
ตอนนี้สองขวด อืม
ผลมันเยอะมากๆ อืม
ค่ะ
ถูกต้อง คนดื่มน้ำน้อยอันดับแรกตาจะเหลืองตาไม่สดใส
ตาเหลือง
อืม ตาไม่สดใสผิวแห้งปากนี่จะลอกเห็นได้ชัด
ผิวจะเหี่ยว ผิวแห้ง
ดังนั้นถ้าลูกค้ามาเลยวาบแรกที่เรามองเห็นลูกค้าเลยก็คือ เราจะไม่ดื่มน้ำไม่พอใช่ไหมไม่เอาเราบอกเลยว่า เราจะต้องเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดอย่างแรง art of wording อ่ะเราจะต้องมีเป็นแบบหืมเหมือนผีเสกก็พูดเหรอแบบผีเจาะปากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเราต้องเป็นคนประเภทนั้น
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเหมือนลูกค้ามานั่งปุ๊บ you want to have cup of water glass of water ไหม no ฉันดื่มมาแล้ว จริงๆอ่าถ้าเธอต้องการเธอก็บอกนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ย จริง ๆ แล้วเธอไม่ต้องมาหาฉันบ่อยก็ได้ ฉันแค่จะแนะนำ trick เล็กน้อย ให้อย่างน้อยๆ เธอรู้ใช่ไหมว่า approximate ประมาณ approximately one and a half or two liters per day one and a half or two liters per day you have to have it if you already have it good no problem at all อย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มสนทนานู่นนี่นั่นเรื่องอาหารการกิน เนี่ยไงพี่ถึงได้บอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเคสที่เราจะถึงบางอ้อบางคนเนี่ย ไม่เป็นไรโดยฝรั่ง ฝรั่งมันไม่กินมันก็ไม่กินรสเผ็ดอยู่แล้ว แต่คนไทยส่วนมากจะกินเผ็ด เผ็ดอาหารรสเผ็ดทำให้เกิดสิวทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าเวลากินเผ็ดเนี่ยต่อมเหงื่อมันเปิด ต่อมเหงื่อสังเกตคนไทยเราจะเห็นว่าพวกเรากินปลาร้ากินเผ็ดกันอย่างเงี้ยปลาร้าเนี่ยนะน่าจะมีแบคทีเรีย you are what you eat ฝรั่งบอกอย่างเงี้ยมาจากอะไรรูขุมขนเรากว้าง แล้วทีนี้ตัวเราเนี่ยมีแบคทีเรียเต็มไปหมด แล้วทีนี้พอรูขุมขนกว้างแล้วก็มันก็เข้าไปในผิวได้ง่าย กินเผ็ด กินของเค็มของเผ็ดเนี่ยมันจะต่อมเหงื่อแล้วมันจะเปิด
ค่ะ
ปลาร้าลองคิดดูว่าไอ้มีปลาหนึ่งกิโลมีเกลือกี่กิโล อย่างเงี้ยแค่นั้นเออ
ใช่
อันนั้นชัดๆเลยอย่างเงี้ย อาหารนั่นแหละ เป็นแหล่งกำเนิดของปัญหาเรื่องของสิว ดังนั้นคนที่เป็นสิว ถ้าสมมติเอาลูกค้ามา ถ้าสมมติเป็น wrinkle เอาสมมติมันกินน้ำน้อย ฝรั่งนะ เห็นเลยว่ากินน้ำน้อย เมื่อเราจะใช้ครีมให้ลูกค้า วิเคราะห์ได้ว่าครีมตัวนั้นมันต้องมี water base water base ในเครื่องสำอางของเราเนี่ย จึงจำเป็นสำหรับคนผิวแห้ง แล้วทีนี้แห้งมันก็มีแห้งหลายประเภท แห้งจากวัย แห้งที่อายุเยอะแล้วเป็นวัยเป็นริ้วรอยเล็กๆขึ้นเนี่ย คนพวกนั้นต้องใช้ oil base
อืม
สำหรับคนที่แห้งจากอายุ แต่แห้งจากกินน้ำน้อยเพราะอาหารที่แบบว่าเหมือนเราจะเห็นพวกสูบบุหรี่มากๆ ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆ เพราะว่าแอลกอฮอล์โดยเฉพาะไวน์แดงเนี่ยจะระเหยน้ำออกจากร่างกายได้อย่างดีเลย สังเกตพวกกินไวน์แดงดื่มไวน์แดงเมาไวน์แดงตื่นขึ้นมาปวดหัวเพราะอะไร น้ำในเลือดมันถูกระเหยออกไปกับไวน์แดงแล้ว ดังนั้นอายุยังน้อยดันเกิดอาการเหี่ยว มีริ้วรอยของเหี่ยวของแบบหน้าลอกหน้าสิวเงี้ย แสดงว่าคนเนี้ยดื่มจัดมีสูบบุหรี่ดื่มน้ำไม่พอ นี่คือสามสาเหตุหลักที่มาจากเรื่องของอาหาร เราจะเลือกใช้ประเภทไหน ประวัติลูกค้าเช็คว่าคุณเคยมีประวัติการแพ้อะไรไหมเห็นแล้วมันก็จะลุกลามละว่าบางคนแพ้ถั่ว ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าอ่าเรื่องของของ skin test เนี่ย allergy test มันก็มี แต่ทีนี้พอเราสงสัยอย่างอย่างหน้าสมมติว่าเจอหน้าอย่างครูเนี่ยมานั่ง เห็นแล้วว่าเนี่ยอย่างเงี้ยสิวก็มีฝ้าก็มีตอนเนี้ยเอาแป้งแปะไว้เหมือนไม่มีอะไร ถ้าเปิดแป้งมาปุ๊บก็จะเห็นเฮ้ยมีกระเต็มเว้ยมีรอยด่างดำเป็นฝ้าอะไรขึ้นมา แล้วแถมก็ยังมีสิว แล้วแถมก็ยังมีริ้วรอย เราจะเริ่มสนทนากับลูกค้า อันนี้มันเป็นตัวเราเองไม่จะไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจลูกค้า เธอเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมเธอเป็น allergy เราจะไม่ตัดสินหรือฟันธง เราจะเป็นคนที่ยอมรับข้อมูลกับลูกค้าก่อนเบื้องต้น เราจะเป็นการโยนคำถามให้มากที่สุด เราจะไม่ตัดสินในทันที เพราะว่าเราไม่คือหนึ่งถ้าเป็นลูกค้าใหม่ หรือสองพฤติกรรมการใช้ชีวิตเขารู้ดีมากกว่าตัวเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะถามว่า เธอแพ้อะไรเป็นปกติหรือเปล่า บ่อยแค่ไหนที่เธอไปทำหน้า แล้วก็เหมือนประมาณว่าอ่าอ่าสมมติว่าทำหน้าเนี่ย เธอแดงอยู่นานไหมหลายคนจะแบบแดงฝรั่งนี่จะเป็นแดงง่ายๆมาก sensitive มากผิวฝรั่งคือแบบแดงอยู่สองสามชั่วโมงดังนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการใช้มือใช้เครื่องดูดเครื่องอะไรเงี้ยก็คือต้องหลีกเลี่ยงก็ต้องมาเรียนรู้กันอีกที เดี๋ยวครูจะลง case study ไว้ให้เยอะๆในกลุ่มนี้แหละ ก็ลงไว้แล้วก็มี แต่ว่าจะลงไว้ให้เรื่อยๆกลับเข้ามาดูในกลุ่มนี้ได้ทุกเมื่อ